วันนี้อยู่กับคอนเทนต์ทำนายนิสัยคนดังจากวันเดือนปีเกิดถึงคิวของคนที่เกิด คนคนนี้เป็นคนที่สนุกใช้ชีวิตแบบได้สนุกสนานมาก สนุกสนานคือการมีศิลปะในการใช้ชีวิตอะว่าจะใช้ชีวิตแบบไหนใช้ชีวิตยังไง คือเขามีรูปแบบการใช้ชีวิตที่ของเขาดูเพลิดเพลินเจริญใจ เป็นคนที่ใช้ชีวิตได้แบบดู happy มากๆอะคือทุกอย่างมันดูลงล็อกลงตัวไปหมด มีความเป็นผู้นำในของตัวเอง แต่จะติดใจร้อนนิดนึงทำอะไรต้องเป็นเบอร์หนึ่งเสมอเกิดวันที่หนึ่งใช่ไหมต้องเป็นเบอร์หนึ่งเสมอ ต้องเป็นเป็นแบบแถวหน้าหรือว่าทำก่อนเขาอะไรก่อนเขาแล้วก็ติดเรื่องของการจะมีความเป็นผู้นำด้วย อันนี้ก็ character ของเขาที่เขาเป็นแต่อย่าลืมนะต่อให้ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะต้องทำเนี่ยตั้งอยู่บนความสุขเขาเท่านั้น คือเขาจะมีความสุขในแบบในมุมมองของเขาอะเช่นชอบกินอาหารอร่อย ชอบฟังเพลงเพราะๆชอบอะไรที่มันสีสันสวยงามแต่งตัวใส่เสื้อผ้าสีนั้นสีนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือตัวเขาแล้วเขาก็เป็นคนที่เขาเป็นคนที่จะชอบแบบระมัดระวังตัวเองมาก เป็นคนที่จะชอบแบบ อ่า ไม่ไว้ใจใครอะไม่ไว้ใจใครเลยทำอะไรก็จะแบบเหมือนติดระแวงอะติดระแวงคนนั้นคนนี้ว่าจะเข้ามาปอกลอกเขาไหมหรือเขาจะมีมีสัญชาตญาณอย่างหนึ่งที่เขาจะรู้ได้ว่าคนคนประเภทไหนที่เข้ามาแล้วไม่หวังดีกับเขาหรือคิดไม่ดีกับเขาเนี่ยเขาจะพอรู้คือมันเป็นลักษณะนิสัยของคนที่เกิดเดือนพฤศจิกายนจะค่อนข้างมี sixth sense ในเรื่องของคนระแวดระวังตัวระวังภัยตัวเองค่อนข้างสูงว่าคนนี้จะเข้ามาไม่หวังดีกับเราคิดไม่ดีกับเราแบบเนี้ยเป็นต้นแต่เราก็ จะบอกว่าโดยรวมๆเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้เกิดวันที่หนึ่งใช่ไหมแล้วก็เกิดพอเกิดปีชวดสองห้าสามเก้าด้วยเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบ ไม่หยุดนิ่งอ่ะไม่หยุดนิ่งชอบหากินแล้วก็เป็นคนที่จะมีมีความสามารถในการเจรจาในการสื่อสารว่าอยากจะคุยแบบนั้นอยากจะคุยแบบนี้สื่อสารแบบนั้นสื่อสารบางคนสมัยนี้ไม่จำเป็นจะต้องสื่อสารด้วยเสียงอย่างเดียวแล้วมันเป็นแบบสื่อสารด้วยทางการพิมพ์ก็ได้สื่อสารคือ รูปแบบการสื่อสารทั้งหมดเนี่ยเขาสื่อสารได้ดีนี่อันนี้คือ character ของเขาก็ไปดูกันซิว่านะครับเบื้องหลังของคนที่เกิดวันเดือนปีเกิดที่ผมพูดเนี่ยซึ่งมีนิสัยตรงกับคุณหรือเปล่าเนี่ย มันใช่แบบนี้หรือเปล่า คนคนนี้ก็คือคิมมินแจนั่นเองนะครับก็ใครที่รู้จักคิมมินแจเป็นการส่วนตัวหรือว่าเป็น เอฟ ซี ของคิมมินแจหน่อยช่วยคอมเมนต์บอกผมข้างล่างนิดนึงว่านิสัยที่ผมพูดไปเนี่ยเป็นนิสัยแบบนี้หรือเปล่าเขามีนิสัยแบบนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยหรือว่าใครที่มีเพื่อนเกิดวันเดือนปีเกิดเนี้ย หรือเกิดวันเดียวกับคิมมินแจเนี่ยเพื่อนคนนี้หรือว่าตัวเองเนี่ยนิสัยแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลย แค่นี้พอแล้วเหรอไม่ต้องฝากต้องฝากไหม ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราหรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ